สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางวิธีการแก้โทรศัพท์มือถือที่ค้างโลโก้กันนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเลยต้อง ปิดเครื่องลงก่อนนะครับโดยการกดสามปุ่มแช่ไว้สามปุ่มก็คือปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดแช่เข้าไป แนวทางนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์พลิกแพลงแก้กับรุ่นอื่นได้นะครับ พอโลโก้มันดับปล่อยมือดูต้องหาวิธีปิดเครื่องลงให้ได้ก่อนนะครับอันแรก กดสามปุ่มแช่ไว้อีกรอบนึง แล้วก็ปล่อยปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องออกนะครับเหลือแค่ปุ่มบวก ผมจะบังคับให้มันเข้าหน้า Recovery นะครับหรือว่าหน้า โหมดล้างเครื่องนั่นเองต้องลองทำอย่างนี้ดูก่อนนะครับเบื้องต้น แกะฝาลังเลยก็ได้นะครับถอดแบตออกปุ๊บ ถ้าเครื่องสวิตช์ยังดีนะครับเราใส่แบตเข้าไปมันจะต้องไม่เปิดเครื่องเอง เปิดเครื่องเองไหม อ่าอย่างนี้คือเครื่องดับแล้วนะครับไม่เปิดเครื่องเอง มีสิทธิ์ว่า hard reset มันจะหายนะครับ ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาเครื่อง House Brand นะครับอันนี้เขาเรียกเครื่อง House Brand ให้กดปุ่มลดปุ่มลบนะครับลองปุ่มลบดูก่อนปุ่มลบกับปุ่มเปิดเครื่อง ปุ่มลบกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออก ลบแล้วยังแช่ยาวๆนะครับ ลบเรายังแช่ยาวๆโอเคแบบนี้ไม่ขึ้นไม่ไปหน้าวิบเลย บางเครื่องมันมันล้างอย่างนี้ไม่ได้ต้องล้างผ่านคอมก็มีนะครับ ต้องล้างผ่าน ซี เอ็ม ทู อ่าแกะอีกรอบ กดปุ่มบวกนะครับบวกก็คือปุ่มเพิ่มเสียงครับปุ่มเปิดเครื่องรอบนี้เมื่อกี้เรากดลบรอบนี้เรากดบวกนะครับ ปุ่มบวกกับปุ่มเปิดเครื่องลองดู ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับปล่อยปุ่มเปิดเครื่องออกกดปุ่มเปิดเครื่องเข้าไปใหม่ บางทีมันต้องลองกดดูนะครับแต่ละเครื่องมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละยี่ห้อนะครับผม ต้องลองไล่กดทีละสเต็ปดูว่า มันจะอยู่ในโหมดล้างเครื่องที่เมนูไหนนะครับตัวนี้ เราลองไล่กดประมาณนี้ดู มาไหมน่าจะมาโอเคเห็นปะครับเครื่องนี้ก็คือการเข้าโหมดล้างเครื่องเครื่องนี้เครื่องนี้จะเป็น A Pro นะครับ ก็คือกดปุ่มบวกกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับแช่ไว้ พอโลโก้มันติดให้เราไปปุ่มเปิดเครื่องออกบวกแล้วก็แช่ยาวๆจนมันเด้งมาหน้านี้นะครับหน้า Recovery Mode วิธีการเข้าตัวนี้ก็สามารถนำไปเข้ากับรุ่นอื่นได้นะครับพวกเครื่อง House Brand นะครับอ่า โอเคตัวนี้เป็น Android แปด ด้วย แปดจุดหนึ่ง เราก็ลองล้างดูก่อนนะครับ ลอง Wipe Data Factory อ่ะค้าง เดี๋ยวนะปุ่มอ๋อปุ่มลบพอกดไม่ได้ครับอ๋อได้อยู่ แต่ต้องกดเน้นๆหน่อย มีสิทธิ์ว่าปุ่มมันค้างด้วยนะครับนี่ ผมจะเลือกเป็นที่ไปที่เมนูนี้นะครับ Wipe Data Factory Reset กดดูแล้วก็เลื่อนลงมาอันล่าง ล้าง เอากด กดไม่ลงนะครับ โอเค แล้วก็ wipe อีกเมนูนะครับ ก็คือ wipe cache ตัวนี้ถ้าเป็นเครื่อง House Brand แบบนี้นะ เวลาเราล้างไปมันจะไม่ติดเมลนะครับ มันจะไปหน้าหน้าเริ่มต้นเลย เท่าที่ลองมา อ่า wipe cache partition นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ มันจะแก้ได้หลายรุ่นอยู่นะครับ วิธีการนี้นะครับ เราก็รอนะครับ รอยาวๆสักไม่เกินห้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็เบื้องต้นเลยเราลองทำแบบนี้ดูก่อนนะครับ ใช่ว่าทำแล้วมันจะหายทุกเครื่องนะครับ อาจจะได้เป็นบางเครื่องนะครับ เพราะว่าบางทีมันมันเป็นที่ตัวภายในโทรศัพท์จริงๆก็มีนะครับ ตัวเมนบอร์ด หรือว่าตัวสวิตช์ข้างตรงนี้นะครับ ก็มีส่วนทำให้เครื่องค้างได้นะครับ ตัวนี้ แต่ผมว่าอันนี้นะมีสิทธิ์ขึ้นนะ เพราะว่ามันมันเด้งมาบูทสองที่โลโก้สองเปิดมารอนะครับ อันนี้ก็จะรอนานหน่อยโอเค เอามาครับผม อ๋อ ตัวนี้อาจอาจจะต้องปลดเมลอีกชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าติดต่อ Gmail อันนี้ตัวเครื่องก็สามารถตั้งค่าได้ปกติเลยนะครับเครื่องนี้จะมีบัญชีล็อก Gmail ด้วยนะครับท่านผู้ชม ดูทรง เราก็ต้องใส่รหัส Wi-Fi ด้วยนะครับ ดูเครือข่าย Wi-Fi ทั้งหมด อ้าว ใส่รหัส Wi-Fi ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวถ้าติดเมลผมอาจจะต้องทำ <coughs> ทำเป็น part แยกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปลดมือรุ่นนี้นะมันจะนานนะครับ นานและยาวต้องใช้คอมถ้าเป็นของเครื่อง ถ้าถ้าเป็นเครื่องของท่านผู้ชมเองนะ อันนี้ผมจะพูดเลยว่าถ้าเป็นเครื่องของท่านผู้ชมเองนะครับ พอเราล้างล้างแบบเมื่อข้างต้นคลิปไปแล้วมันมาสู่หน้านี้นะครับ หน้าเลือกภาษา แล้วมันกำลังโหลดอย่างนี้เราก็ต่อ Wi-Fi อะไรปกตินะครับ แน่นอนว่าเครื่องของตัวเองนะเรามี Gmail อยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ใส่ Gmail เดิมกลับเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ตัวเครื่องก็จะสามารถเข้าใช้งานเครื่องได้ปกติ เดี๋ยวรอดูว่าเครื่องนี้จะติดเมลไหม โอเค เครื่องนี้ติดล็อก Gmail นะครับ ถ้าเป็นเครื่องของท่านผู้ชมเองนะครับ เราก็แค่ใส่ Gmail Gmail ตัวนี้เอาจากไหน Gmail ตัวนี้เอาจาก อ่า มันจะเป็น Gmail ที่เราใส่โหลดใน Play Store ล่าสุดนะครับ ล่าสุดในตัวเครื่องก่อนเราล้างเครื่องก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้เอามาใส่ จะใส่ Gmail ที่สมัครใหม่ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหน้านี้จำไม่ได้นะครับ หรือไม่มีปุ่มให้กดข้าม เราจะต้องตีว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องติดล็อกตัว Gmail นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาปลดกันในคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้หัวข้อคลิปนี้มันคือจะเป็นการแก้ค้างนะครับ ถ้าจะปลดเมลไปเลยมันมันจะยาวอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น Android แปดจุดหนึ่ง ด้วย อ่าเดี๋ยวนะ แปดจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมลองแบบจินตนาการปลดดูดีกว่า อันนี้จริงมันมันปลดได้ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมเอาแต่ว่ามันจะค้างๆหน่อย ไม่ยากนะครับ โอเคผมรู้แล้วปุ๊บมานี่ปุ๊บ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 คิดว่าไปได้อยู่นะครับปุ๊บปุ๊บโอเคมันมันพอไปได้นะครับ มันพอไปได้ อันนี้ไม่เกี่ยวนอกนอกเหนือจากหัวข้อการแก้ค้างแล้วนะอันนี้ผมลองจินตนาการปลดเมลดู โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นการแก้ค้างโทรศัพท์มือถือแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ ลองไปใช้กันดู อันนี้ผมย้ำให้อีกรอบนะของท่านผู้ชมก็ใส่ Gmail ล่าสุดไปเลย เพราะเครื่องมันเป็นเครื่องของเราอยู่แล้วแหละนะครับ เอามาแก้ค้างเอง แล้วก็ใส่ Gmail เข้าไปแล้วก็เข้าเครื่องกด next next กดข้ามใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่นี้อันนี้เป็นเครื่องแบบลูกค้านะครับ เขาจำเมลไม่ได้ด้วย ผมก็ต้องปลดเมลอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวคลิปปลดเมลหน้านี้ถ้าใครอยากชมต่อนะครับ ผมจะแยกไปอีก part หนึ่งนะครับ จะตั้งชื่อคลิปเป็นการปลดล็อก Gmail ดีกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับการแก้ค้างในวันนี้เราก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม